BaNANA ลดราคาจัดหนักต้อนรับเปิดเทอม กับ BaNANA Big Bonus 2022 Back to School ลดสูงสุด 80%ที่ขนอุปกรณ์ไอทีมาลดเยอะแยะมากมายเอาใจหนูๆ สินค้า Apple ราคาพิเศษ Smartphone ทุกรุ่นทุกแบรนด์ โน้ตบุ๊กทำงาน โน้ตบุ๊ก gaming และ accessory อีกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นผ่อนสบายๆ ดอกเบี้ย 0% นานถึง 36 เดือน เจอกันที่ศูนย์การค้าเมกะบางนา โซนแฟชั่นแกลเลอเรีย ชั้น 1 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 29 พฤษภาคม 2565 รีบช็อปให้เพลินต้อนรับเปิดเทอมกันนะจ๊ะ